สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็มาไร่นะครับ กัปตัน กัปตัน ทุครับก่อนเร็ว ทุครับก่อน ครับดิ มะม่วงก็โตแล้ว โตมาประมาณเซนนึงได้ พาพี่น้องมาดูคอกวัวก่อน เลี้ยงปลาอะไรดีพี่น้อง นี่ เราเอาปลามาลง ปลานิล โอ้โห มีทั้งรถไถ รถแมคโคร รถกัปตันนะ ฮ่า ร้อน ก็เสร็จแล้วครับ คอกวัว ต่อไปก็น่าจะเป็นล้อมรั้ว อื้อหือ ดูสภาพรถ สุดจัดเลย ป๊าดโธ่ หมดฝนไปล้างเลยเนาะ เอาไปล้างเลย รอยฟรีขี้ดิน รอยพ่อถอยลง ดีนะ ไม่นั่นเนี่ย ฮะ ไม่ทำไมหรอก ดีไม่ตกหลุมลงไป ฮะ หลุมที่พ่อขุดหลุมไว้ เอ้ย ขุดรั้วไว้นะ แสดงว่าพ่อเอาไม้ออกแล้วเอารถเข้าให้ไง พ่อเอาไม้ออกแล้วรถเข้าไปในร่มให้ นู่น ผมนอนอยู่กระท่อมนู่น ร้อน ดูบรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ หนีโควิดนะครับ ช่วงนี้ โอ้โห ระบาดหนักเลย หนีมาอยู่ไร่มั่งครับ อยู่กับเขา อยู่กับป่า อยู่กับหญ้า โอ้ ชื่นใจนะ อยู่ในตลาดก็ไม่ไหวครับ คนพลุกพล่านเยอะจัด เสร็จเรียบร้อย คอกวัว ไม้หมดป่านึงพอดีเลยเนี่ย ผมไปตัดกับพ่อ ได้กระท่อมหลังนึง ได้คอกวัวหลังนึง เอ๊ะ ตัวนี้ โอ้โห ทำยังไงวะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ อันนี้พ่อไม่ได้ตีแน่เลย อันนี้ตีไม่ได้ ไม้กดลงมาไม่ถึง ร้อนไหม
เอารถไปรอบหนึ่งก่อน
พี่น้องท่านใดที่อยากมาหาผมก็แวะมาได้นะ เดี๋ยวจะพามาเที่ยวอยู่ไร่สบาย บรรยากาศตอนเช้าตอนเย็นนี่นู่นดูเขานู่น มีแต่หมอกนะ มีทั้งไก่ป่า มีทั้ง โอ้ เยอะเลย ตอนคืนเย็นๆเช้าๆเนี่ย ทั้งเสียงไก่ เสียงนก เสียงมีหมาจิ้งจอกด้วยนะ เต็มหมด นู่นนู่นนู่น ไปดูตาไป ตาทำอะไรไป
ร้อน บอกหน่อยคนดิ
ไหนลูกบอลนะ
ไม่มี
ลูกบอลที่มันยิงได้อะ แล้วตักเอาขี้ดินตักใส่ดำดินะ เอาแมคโครตักใส่ดำดิ วืนๆดิ เร็วๆ วืนๆดิ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
อย่า เดี๋ยวตกขี้ตมอีก
อย่าลงไปนะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ